ส่ง ฟรี
แล้วส่งฟรี
กล้า ตาย ไหม ล่ะ
ไม่
เขา พร้อม นะ
อ๋อหมายถึงว่าขนส่งพร้อม
ครับกล้าตายไหมครับ
พร้อมรถส่งพร้อม
กล้าตายไหม
โอ้ยังตายไม่ได้ค่ะลูกยังไม่โต
เออ จบ
เป็นบอเซ
ไม่ตามให้หนูจริงๆเหรอเฮีย
ก็ ท่านมันเป็นวาระกรรมของเราไงใจเย็นๆอย่าดิ้นมาก
อ๋อนี่โอ้หนูทำงานเนี่ยค่ะหนูขายอันนี้แหละ
ตกใจ
ขายผักหนูขายผักเม็ดค่ะไม่ต้องปลูก ผักเม็ด ผักเป็นเม็ด
ให้
ให้ ลูก ช่วย
ให้ลูกช่วยช่วยทำอะไร
ปี
ปีชง
ให้
ให้ลูกช่วย
ให้ลูกช่วยก็ให้ลูกแหละ
ช่วยทำยังไง
ช่วยทำอะไร
โอ้ช่วยทำลูกผ้า
อ๋อ
ใช่
ช่วยช่วยช่วยทำไงอ่ะ
ช่วยยังไง
ช่วยดึง
ทำงาน
อ๋อช่วยดึง
ขาย
ขายผักเม็ด
ขายผักเม็ดเหรอ
เป็น
เป็นยังไง
แม่เอามาดู เป็น
อาหาร
เป็นอาหาร
ปลูก
ได้ไม่ไม่ได้ค่ะ
ไหม
ไม่ได้
กินเป็นอาหารเสริม
กินเป็นอาหารเสริมบำรุง
โอ้เยี่ย
บำรุงร่างกาย
เจียโป้แล้วกินที่เกี่ยงคันจะได้สุขภาพแข็งแรง
จริง หรือ
ค่ะ
จิน
กินสิ
จินสิ
ก็
โด น
โดน
โก
โกหกมาแล้ว
พวก
พวกอายุวัฒนะ กินซี
ซีฮ่องเต้
เต้อ๋อก็กินมาแล้ว
อ๋อ อันนี้มันเป็นมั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 นเพื่อความสะดวกอะค่ะสำหรับคนที่ไม่ชอบกินผัก เขาก็เลยเอาผักมาทำเป็นเม็ด บำรุงสุขภาพ
เม็ด
เม็ดใหญ่ ไหม
เม็ดเท่านี้
ไม่ใหญ่หรอก
มาแล้วมาแล้ว
แล้ว มันจะ ทอง ในท้องหรือ
มันละลายค่ะ
แค่นี้
เนี่ยมันมันสกัดออกมาเป็นน้ำเนี่ยค่ะ
เขียวเขียว
เนี่ยเขียวๆมันมันเป็นน้ำอยู่ในเนี้ย
ท่านลองชิมดูไหมเจเจอันนี้เจ
ชิม
เจค่ะ
เป็นผัก
เป็นผักสกัดออกมาอยู่ในนี้ มันเคี่ยวออกมานะคะเคี่ยวออกมาเป็นน้ำเนี่ย
เก่งจัง
กินจัง
คนท
เนี่ยไข่อันเนี้ยค่ะ
อย่างนี้แหละเอาตัวอย่างที่นี่พร้อมเลย
อาจารย์เซโจ้เหรอคะตอนนั้นที่ชิม หรือว่า
สวัสดีพ่อกับคุณ แก
ได้กิน รำ ได้กินรำกิน
ไม่กิน
ได้กลิ่นรำรำข้าว
ไม่กินล
อาจารย์เซโจบอกเป็นสาหร่าย
เป็นสาหร่าย ได้กลิ่น รำตำข้าว
มันทำมันทำมาจากต้นอ่อนข้าว
ต้นอ่อนข้าวต้นอ่อนของข้าว
ค่ะ
ทำไป เถอะ
ทำเถอะ
แล้ว
ดีครับ
ำตายหรอก
มีคนเขาบอกว่าผมมีกินเขาอยู่หรือเปล่า
ำ
มี
ก็มี ไม่มีก็ไม่มี
เคยได้เป็นเพื่อนกันไม่ใช่เหรอ
ฮ่า
ถ้า
ยังไม่ เข้า
ตั้งแต่อี ถ้าเกิดว่า ไม่ค่อยดีก็ขอโชค ขอท่านเมตตาหน่อยเลี้ยงลูก
ไม่ถูก
ไม่ถูก
ให้โชคนี่ก็ได้ เด็กน้อยต้องการเอาเงินไปโรงเรียน
ไม่ดี สอนเด็ก เล่นการพนัน
แสบไป
ไม่ได้เล่นการพนันค่ะ อยากเห็นเป็นตัวเลข
ผอม
แม่ไม่มีตังค์เลี้ยง
ห้า
ก็ให้ท่านแต่อีเมตตา
แม่ไม่มีตังค์เลี้ยงลูกเลยนะ
เมตตา เมตตาแล้ว
ฮะ
ขอพร
ไป
ไม่ขอขออังเปา อังเปาแหมคนจีนทำงาน
พอ
เลย
กัน
พอ เห็นไหม
อ๋อครับ
ขออังเปาไม่ได้ขอตัวเลข
ถ้า เด็ก
เด็กก
กว่า
ขอเจ้าสิ
เด็กอะดีมุดไปมุดมาได้
ถ้านะ
ห้าวิ่ง
เด็ก
เข้าไปแล้วก็หาตัวเลขมาพร้อมอังเปาเลย ขออังเปาไม่เอาตัวเลขเรา